สวัสดีค่ะเพื่อนเมนูชวนเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูลาบหนังหมูแซ่บค่ะ เป็นเมนูทำทานได้ง่ายที่บ้านนะคะ ใช้เวลาน้อย แต่ว่าอร่อยแซ่บเวอร์ค่ะ ตามเข้าครัวมาเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีหนังหมูที่ต้มแล้ว หั่นขนาดตามชอบค่ะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา ข้าวคั่ว พริกผง น้ำตาล คนให้เข้ากันค่ะ หอมแดง ผักชี หอม และสะระแหน่ค่ะ คนเบาๆให้เข้ากันนะคะ ทอดใบมะกรูด ทอดพริกแห้งนะคะ ใช้สำหรับโรยหน้าค่ะ จะเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความอร่อยไปได้อีกนะคะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย